ป๋าเขียนช้าๆมัน ภาพมันไหว
ตรงไหนข้างใน
เป็นนี้ก็ได้ข้างหน้า
ไม่ครับ
ลองขอท่านยกแขนสักหน่อย
แต่หลวงปู่ยกยกมือข้างนี้ดูสักหน่อยดีครับแข็งแรงไหม
ไว้ก็ยกเถอะ
พ่อลองยกแขนหน่อยสิครับยกแขนนิด
ไว้ก็ยกโชว์เขาทำไมปะไหน
ยกนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละยกเองอ่า
ว่ามีเสลดไหมเนี่ยครับ มีไหม ว่ามีละลายสักหน่อยไหม
เขียนไปทางโน้นด้วย
ง่วงนอน ง่วงนอนเหรอคะ อุ้ยอยากแรงเลย
ขี่จักรยานสักท่าหนึ่งหน่อยไป เอาปั่นจักรยานสักท่าหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวขึ้น
จะขึ้นจักรยาน
อย่าเพิ่งลุกเลย
ไปหาที่บ้านไม่เจอ ฟังมาเห็นแต่หัวคอ